สวัสดีครับผมบ้านเฮาพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่07วันศุกร์ที่3มีนา2566เนาะครับท่านผู้ชม มาเบิ่งไปนำกัน ลาวพัฒนาปู่07บน วิ่ง บนวิ่ง 8บนวิ่ง8จับคู่บน 86 96 76 87 97 77 88 98 78 เก้าคู่เก้าหาง เก้าคู่เก้าหาง 86 96 76 87 97 77 88 98 78ส่วนตัวเน้นเน้นติด8วิ่งรูด8ตัวเน้น เน้นติด8เน้นล่าง ล่างวิ่งรูด6ล่างวิ่งรูด6จับคู่ล่าง 64 54 44 65 55 45 6 6 5 6 4 6เลยพี่น้อง 4 6 อ่ะส่วนตัวเน้นได้อพี่น้อง ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด6 6 4 6 5 6 6เน้นติด6พี่น้อง แคปหน้าจอครับผมแนวทางลาวพัฒนา แนวทางลาวพัฒนา ปู่07บนวิ่ง8บนวิ่ง8จับคู่ก็มี86 87 88 96 97 98 76 77 78ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด8 86 87 88อันนี้บนนะพี่น้องบน ล่างก็มี64 65 66 54 55 56 44 45 46ตัวเน้นเน้นติด6วิ่งรูด6เน้นที่6 6 4 6 5 6 6 5 6 4 6เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับผมมักกะตามว่ามักกะผ่านได้ อันนี้คือแนวทางนะครับเนาะแนวทางลาวพัฒนา ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม